ถึงแล้วเนาะทูสชมซึ่งว่าจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อ่เมืองคุณคำตอนนี้จุดชมวิวเมืองคุณคำทาูสชมวิวสวยวิวงามวิวงามวิวงามงามหลายตอนนี้ตะเวนใกล้จะตกดีเลยเนาะเวลาในช่วงนี้ก็น่าจะประมาณอ่ประมาณห้าโมงกว่าห้าโมงกว่าเนาะวิวโคตรงามเลยทบสุมสวยมาก ใช่ไหมทำไมเรายังไปปัดมันตรงโน้นจะเห็นชัดกว่าในี่จุดที่ผ่านเราใช่เพราะว่าจุดแรกอะจุดแรกจุดแรกอะนชัดเลยมันอยู่เห็นน้ำสวยกว่าไม่ไม่ไม่เราตรงโน้นเห็นก้อนหินนู้นค่ะมันใกล้จุดแรกจุดที่เมืองอะไรครับเมืองคุนคำนครับผมจุดสมวิวเมืองคูนคำนะท่านผู้ชมซึ่งว่าในยามนี้นี่ตะเวินไก่จะตกดินเนาะพวกเขามาฮอดนี่ประมาณห้าโมงกว่าๆเนาะเือ๋ยวห้าโมงไก่สิครึ่งละ วิวสวยงามขนาดเนาะพระอาทิตย์จะขึ้นน่าจะเป้นพระอาีถ่ายกับเราทมไม่ไม่ยิ้มะนี่ก็เป็นซีซันนที่คุปทัวร์พวกเราได้ออกมามาเที่ยวมาเที่ยว เดินทางจากตัวเมืองอ่าตัวเมืองคุณคำเนาะหรือว่าน้าหินนั้นเข้ามายังคุณคำของรอน,นี่ก็สิประมาณอยู่45กิโลเมตร45-46ากิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทางก็น่นาจะอ่าประมาณสโมงหนึ่งนาะ,ะก็ถขึ้นับรถเนี่ยการเอ่อรถเนาะแล้วก็ถ้ามาตอนแรงๆกปจีเขาก็จะใช้เวลาหลายเพราะว่ามีซัดของ เขาแม่ประษาชนของสบานนั้นออกมาทัวอยู่กลางทางหลายเติมเนาะ แต่ว่าแต่ว่าเฮาได้พักอยู่ที่กองรอรีสอร์ดเนาะเพราะว่าเขาเขาจองอ่าบ้านพักทองดำไว้เนาะให้กับทีมงานซึ่งได้ได้ได้จองเดือนเติบแล้วไงเกือบเดือนแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะมาพักอ่าอยู่นี่สบายดีอันนี้เจ้าของมันบอกโอ้นี่นี่นี่เจ้าของคนนี้ใจดีนี่แถมมันมีเบียร์ฟรีอยู่บอจักขวงหนึ่ง โอ้วิววิวเพื่อนงานไหมหลีทาำบุษมอ่าถ้าผู้ใดนเดินทางมากก็มาพักเพื่อนพักพกนได้เนาะอยู่ที่ทองดำบ้านพักทองดำเนาะทองดำเกสเฮาเออสไตล์การตกแต่งเพื่อนกะจะมีหลากหลายเนาะมีเป็นตู้บ้ดเป็นอัานนะเป็นตู้เป็นหลังไปเบอร์ซีแล้วเนาะอ้แต่ว่าวิวทาง ทางด้านหลังของเพื่อนโคตรงามเลยท่านผู้ชมโคตรงามเลยเดี๋ยวฮอบไปเช็คห้องเบื้องก่อนว่าอ่าห้องเป็นแบบใดเนาะอู้โอ้ได้ระวังหนึ่งโอ้ตอนนี้จะเป็นโอ้ห้องของเพื่อนจะเป็นลักษณะบัญิีเนาะเป็นห้องพัดลมบ่ ไปล้เเาายฮหออเคฮดที่พักแล้วท่านผู้ชมอ่าบอสเดินข้ามกระได้พาท่านผู้ชมขึ้นไปเบ okay ื้องที่พักเป็นที่เยี่ยมห้อยเนาะเดี๋ยวทีมงานเรากะเมื่อยเมื่อยเมื่อยกับการเดินทางมาอเหมือนเมื่อไหร่เนาะจะเลยขำเล็วพ่อครัวมาได้เวลาพามีเยอดเลยอ่ถือว่าเป็นการเที่ยวที่ว่า เออ่ได้ลูครัวเองเลยเนาะโอ้บ่มีบ่มีทั่วรดอไทวาพิเศษและ VIP สำีแนี้แหละเยอะเลยมาจากสุราษฎร์นะป่าโอ้อีกกินซีมือเซฟที่เดินทางมาจากไทยแลนด์ใช่รวมทุกภาครวมทุกจังหวัดเจียงใหม่เดี่ยวเชียงใหม่ก็มีโอ้ อยู่อยู่ทางนอกนี่ท่านผู้ชมได้ยินเสียงปักลาบนี่โอ้ยมีคนโสดมั้แถวนี้เฮียบเดี๋ยวจะเอามาริมเบียร์ให้สุดยอดเลยท่านผู้ชมว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ออ่มีความไกลซิดกันที่สุดเลยน้องๆครับน้องๆช่วยดีมากเลยเนี่ยแนะนําแนะนําต้องมาพักเลยเนาะ ตอนนี้เขาจะเฮ็ดลาบบ่ตอนนี้ลาบครับลาบลาบลาบ,ลาบเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอชิมเดี๋ยวรอชิมสีมือจากพี่น้องฝั่งไทยเนาะมานีสีมาเอ่อเป็นเซฟแล้วก็เฮ็ดของกินสู่ทีมงานบ้านเตียงคำนะนัะจากไดกะพาะซิมสีมือเพื่อนเดี๋ยวจะหน่อยท่านผู้ชม <Okay. S 2> ก่อนที่ว่ามืออื่นเขาจะได้เดินทางเข้าทำกองรอ ไปยังบ้านนาตานเนาะหลักจางฮันเดี๋ยวเ้าจะไปที่กระตึบรบรนาเมืองรับแลที่มีือเสียงโด่งดังของแข่งขมวนเขางหลังฮันแล้วเ้ากลับมา,าเล่นซิปลายอยู่ที่คูผามา่นานเนาะทูกชมจังใดกะติดตามาการท่องเที่ยวของทีมงานพวกเขาในวัน,นนี้ั อันนี้นะตัวต่อครับตัวต่อลูกต่อลูกต่อลูกต่อเมนูแรงๆครับอันนี้คือเรจะแบ่งแค่สามตัวมาก้อนเพราะว่าอาหารจะไม่แบ่งเยอะมาก่อนสามตัวนี้อาหารมาก้อนยี่สิกได้นะหนึ่งสองกี่ข้อหนาจะตาลอง พร้อมเสร็จไงกาแฟไข่ดาวกาแฟไข่ดาวเอาแบบมะไข่ดาวแฟียบแบบโบเฟียบเอาเอาไข่ไข่ดาวตึงๆไงเด้อตึงๆตึงๆลอดอ้าวคือโบใส่็อตตัวกินนั่นแหละโบไซชสอตเลพี่พริกไทยมันจะมีพริกไทยพี่ป่นพริกป่นซีอิ้วเอะไร คือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนเนระาทำผูชมที่เบาถึงคำนอนได้สนิทอีกเลยเนาะซึ่งอากาศตอนกลางคืนนะมันจะเย็นสบายเย็นสบายแบบบอกบุถึกเนาะเพราะว่าอ,อยู่ทางทางหลังของบ้านพักนะมันเป็นภูเขาท่งหน้ามันก็เลยเทดให้อากาศ ดีดียอดเลยเนาะเส้นทางของพวกเราใน,นื้นนี้พวกเราจะไปทางนี้เนาะทางนี้อ๋อเป็นเส้นทางไปยังถ้ำของโลเนาะซึ่งว่าถ้ำของโลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของนักท่องเที่ยวที่อออยากจะมาท่องเที่ยวอยากจะมาสัมผัสกับบรนี้กาไดดมีโอกาศออพานักท่องเที่ยวทางไทยเนาะที่ว่าเพิ่น ได้มาท่องเที่ยวอ,อยู่สปลบาวของพวกเราโดยเฉพาะแม่นแขวงขงมวนของพวกเรานเนาะเชิงว่าเพื่อนจะเริ่มจากออนกครน,นครพนมเนาะข้ามจากนกครพนมมา <c oughs> ยังออผ่านขัวมิตรภาพสามข้ามมายังตัวเมืองแค้แค่แล้วเพื่อนก็นจะออมาท่องเที่ยวอ,อยู่ที่ถ้ำนางแอน่นถ้ำป่าฝาเนาะในอยู่ในอยู่ในของเขตนั้นนะแล้วเพื่อนก็ับไปท่าฝรั่งพักอยู่ที่ท่าฝรั่งตื่นสมาเพื่อนกัน มาทางเส้นทางเลขที่12มายัางเมืองอมหาไซยุยมาราชเลยคะ่ะมานากายออกไปยังเมืองคําเกิดแขวง,งบริคมไซเนาะซึ่งในเส้นทางนั้นเขาก็จะได้ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวหลยๆจุดของเมืองคําเกิดเนะาะในนั้นก็จะมีตัดไก่วังน้ําหินแล้วก็ถ้ำมังกรเนาะที่ทู่ทแคมทางเลยเนาะ เดี๋ยวทีมงานพวกเขาก็เจอได้พากันนั่งเหือประมาณสาวหัสามสิบนาทีเนาะเพื่อจะไปฮอตสั่งนั้นวันนี้เนาะบนันสุปีเนาะบันสุปีอยู่บอนนี้สุอปีอยู่นี่หลักกันแล้วมันบ่ทางข้าเหือทางข้าเหือท่านผู้ชมรวมทางข้าเหือ่อเราจะมาซื้อปีอยู่บอนนี้สบายดี อ๋อเด็ดจุดห้องการสมาคมเพือคนเท่าไหร่ไอ้คนละหกสิบห้าพันหกสิบห้าพันแ้วยังที่เดึมี่ยังบ้านได้ปรับปรุงเพราะว่าราคาพี่กันยังกำลังปรับปรุงเพื่อนกันยังบ้านให้ราคานะบ้ันได้มอบใหม่ให้นำใช้แต่ว่าใช้ตัวเก้าไปเท่ากันราคาหกสิบห้าพันถือว่าราคาเก้าอ่ะท่านใดที่เดินทางมาตมหลังทริปของพวกเขากะสามารถ ตามทีมงานของพวกเฮามาได้เนาะซึ่งว่ามาเฮานี้นี่เป็นจุดจ,ดจดที่ว่าเขาเฮาจะได้ออซื้อปีบนี่เนาะย,ยังยังราคาเก้าอยู่ทามาสมหกสิบห้าพันต่อหนึ่งท่านอ,อ่าคนไทยราคาเท่ากันไหมครับรเท่ากันเท่ากันเลยเอันนี้รวมค่าเรืออะไรใช่ไหมครับทั้งหมด65หกสิบห้าพันกีบตอนนี้กจ่ายเงินเป็นที่เฮม้อยซื้อปีเป็นที่เฮม้อยแล้วเนาะ พี่เล่นจักคนก็ครับผมจักคนแปลว่าอะไรนะจักคนที่ทีมงานเท่านี้ซื้อปีไหมซื้อมาแล้วสิบห้าคนครับสิบห้าคนเรามีค่าจักรถอีกด้วยอ๋อเท่าไหร่ค่าจักรถค่าละหนึ่งหมื่นครับอ๋อสิบพันก็เป็นยี่สิบพันกีบยี่สิบพันกีบเป็นเงินบาทเท่าไหร่ยี่สิบปีง่ายๆก็สิบพันกีบยี่สิบบาทง่ายๆอ่ะที่ทีประมาณยี่สิบเอ็ด นี่เป็นจุดนั่งเรือเนาะทุกเรือทุกๆลำเพื่อนจะให้คนโดยสารขึ้นประมาณสามท่านเนาะเราจะออกเดินทางไปย่างฟากถ้ำบ้าน,นาตาลซึ่งจะใช้เวลาอยู่ประมาณสองโมงครึ่งสองโมงครึ่งเนาะสองสองชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเนาะทางไปทางกคับตี่ไปครับสองชั่วโมงกว่าเนาะกะเพื่นอนย่างเพื่นอนย่างกะน่าจะสามชั่วโมงครับผม นี Eat, ่ทําสมฮอดถ้ํากองรอเนาะซึ่งว่าวิวธรรมชาติถ้ํากองรอฝากนี้นี่ก็ถือว่าสวยงามอีหลีเนาะ ีนาอะกับลีนี่มันมีคงวเพีนเกิดเนะเฮครบเี้กมจะใส่ตัวนี้เลยบอสตัวนี้จะได้เปเียนเลยมัมันเปี้ยนเลยลงน้ำเลยเปียนไหมเปี่ยนมเปีกมยกกโอเคสามาใหญ่ชูชีพชูชีพเปิดดูครับเปิดดูไปขัดหัวเปิดเปิดรองเท่เทเลยนะครับไม่ได้เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนให้ใหม่ อ Bref, er euh, okay. s <S si ันน no ี้เพื่อความปลอดภัยนะครับลงเข้าไปใครเดินไปได้ถ้าเรอะไรชูชีพเหมือนกันครับชูชีพคือกันเราเดี๋ยวก็ต้องมีไฟฉายไฟฉายไฟฉายภาษาเราเรียกว่าอะไรครับไฟฉายคือกันไฟฉายคือกันโอเคเพราะว่าอยู่อยู่ในถ้ำมันมีความมืดครับผู้ชมเราจะต้องบางจุดเราต้องได้ย่างนะครับต้องได้ไซไฟฉายไฟฉายอยู่ไหนแล้วอ่ะมันอยู่นู่นแล้ว เรียนโอเคอันนี้โอเคครับต้องให้ให้ให้แล้วนะให้แลให้ให้ค่าตัวผมด้วยนะออกกล้องบ่อยมากเลยออกกล้องบ่อยออกกล้องบ่อยค่าตัวเท่าไหร่เป็นควายร้อยตัวโอ้โหได้หายสบายให้หายสาวเราให้หายสาวเราให้เนาะต้องการคนที่มีบ้านควายร้อยตัวครับจะไต้องลงทุนเยอะขึ้นสาหรือขึ้นสีก็ได้ครับเดี๋ยวตามกันไปเลยเปลี่ยนเรืออยู่ครับเดี๋ยวมือกัในเรือด้วยยืนนั่งใจ ได้บ่มามาเตรียมทำมาขออินอ่ะยังอินไม่เทียงได้โอเคได้ยินเนาะเข้าได้น้อยเออหโอเคนั่งลงเอาไปไล่ลับหมูจะได้กัเจ้าบาลำหลังเฮาได้เปรียบเพราะว่าเฮาจะยึงกองหากันน้ำพุได้รู้บุทธหรนอไงมาแลคะบอไปไปไปเปลี่ยนเรืออยู่ตรงนี้เราจะไปเปลี่ยนเรืออยู่ครับเปลี่ยนเรืออยู่ถึงแล้วครับกลับบ้าน ถึงวังฝ e e, ั่งแล้วครับส่งถึงฝั่งแล้วครับาดนเือะไรนะครับในนูนเรานั่งเรือเดี๋ยวไมเป็นเรือครับอันนี้แค่เรือข้ามฟากครับชั่วแค่นี้แหละครับไปวันนี้นั่งเรือกลับเสเียเสี

นี่แม่นเป็นจุดที่เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปเที่ยวสมถ้ำเนาะซึ่งมว่ามีอไะไรนี่ยทางในการย่างบันนี้นี่ก็จะประมาณ500ร้เมตรเนาะือว่าเราก็จะต้องได้ย่างส้มหินงอกหินย้อยอยู่ในถ้ำเนาะประมาณ500ร้เมตร ઘર ઘર เป็นบรรยากาศาในถ้ำนี้ทานผส้มจุดนี้ ين, เป็นเป็นจุดที่ให้หนักท่องเที่ยวได้ย่างขึ้นมา,าสมพวกหินที่มันย้อยลงมาตามาผนังถ้ำเนาะี่นะท่านางส้นนาามก็ระยะทางในการย่างสมพวก ình, หินหินงอกหินย้อยพวกนี้ก็ประมาณ500เมตร มัจเจียวเพื่อขึ้นแกง๊งโอ้อมันยังรอบไกลจะหันแล้วท่านผู้ชมจุดนี้นี่มันเป็นแก๊งที่น้ำม,มีมีน้ำไหลแหงแล้งเนาะเราจะต้องได้ลงสะก่อนเราเราจะต้องได้ลงเนี่ยเพราะว่าเพิ่มเจเอาเพือขึ้นนี้จะ,จะเอาเพือขึ้นบนนี้แก๊งหุง้งนั่นแหละแก๊งเพือขึ้นไปนี่บ้าแม่น แกงลุงล่งเราจะต้องได้ย่างนะจะมีจุดเดียวนี่แหละที่เข้าได้ย่างที่บ่อน,นี้เดี๋ยวเราจะได้ย่างไปเพิ่มเติมน้ำกับสุนประมาณน,นี่แหละ cái chỗ hoa nó na tham cả dù đa nạn ý nói nhưng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ัวพวกเราก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านนาตาแล้วบ้านนาตาตนตรงนี้จะเป็นเขตหน้ากายนะครับผมเมืองหน้ากายไม่ใช่เขตคุณคำนะครับเมืองหน้าการครับท่านเหมือนกับเรานั่งนี่เนาะอันนี้จะเป็นจุดจุดพักเที่ยวของนักท่องเที่ยวแล้วก็มีร้านขายเครื่องอยู่ด้านในนี่แหละเดินทางออกไปอีกประมาณเจาผ่านหมู่บ้านนะครับต้องไปผ่านหมู่บ้าน บ้านนาตานตัวนี้บ้านนาตานอันนี้เป็นบ้านนาตานได้อีกท่านนึงเลยที่จะออกไปบ้านเมืองหลวงได้จะมีผ้าด่างทำอิฐผ้าด่างหน้าบอนบ้านออกผัานยางบ้านกวนแล้วก็บ้านเมืองหลวงบ้านเมืองหลวงแล้วก็ขึ้นไปนักไก่ได้นักไก่ห้าสิบหกกิโลเมตรจากนี้จากบ้านนาตานไปหาเมืองนาไก่ห้กกิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงทางที่ผมเคยเข้ามาก็คือค่อนข้างลําบาก นค่อนข้างลำบากแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยโคลนตมนะครับแต่ค่อนข้างเยอะมาลำบากเมื่อยบ่บ่เมื่อยดีเท่าไหร่นี่ห้าพันโต้ะจังหวัดห้าพัน่่ยน่าจะประมาณสิบสิบบาท <า>เปลี่ยนแม่ค้าวัานนี้แม่ค้าน้อยวันนี้อ้ขี้อายอยู่แม่ค้าน้อยกันเลยนี่เป็นบรรยากาศตลาดหน้าถ้ำอยู่เม,มืองนากไก่พวกเขาเนะบ้านาน,นาตาดสบายดีสบายดี มีไหนึ่งสองสามก็ต้องขอขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของบัตรคำมาแต่ต้นจนจบเนาสำหรับคลิปนี้ในการนำพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวทำกองโลของพวกเรากับศิริจบเพียงกระสันี้ติดตามชมในคลิปต่อไปในการ ออกเดินทางไปยังกระทุกบรรนานเะมืองลับเลอของเมืองคุณคำแขวงขมวนเนะสำหรับคลิปนี้มหันต์นีบอกถึงคำพร้อมโดยทีมง,งานศิลาทำภูสมุทรณ์พบกันในคลิปหนะ้าขอบคุณใจ